สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel อีสานบ้านนาพาเลาะนะครับ ช่องสื่อกลางร่วมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทย ครับเมื่อนี้บ่าวโทนจะพาพี่น้อง เอฟ ซี เฮามา ชมแม่พันธุ์ควายงามสายพัฒนานะครับแล้วก็ มาเปิดตัวพ่อพันธุ์นะครับดาวรุ่งอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ จะพามาเบิ่งความงามประวัติเราก่อครับผม สมาชิกในของในฟาร์มเฮาครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นครับขออนุญาตมาทักทายครับ อ่าเอ็ดดี้ครับผมเจ้าของฟาร์มครับ
ครับสวัสดีครับ
ดีสวัสดีครับ ครับเอ็ดดี้แนะนำตัวพี่น้องครับเป็นทางการนะครับ
ครับกับเอ็ดดี้นะครับไอ้สงกรานต์บ้านควายไทยนะครับ
ครับพิกัดที่ตั้งฟาร์มเฮาบอกพี่น้องครับ
ก็ อยู่ บ้านพังงูตำบลพังงูครับอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรครับ
ครับผมเบอร์โทรครับผม
เบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ สาม หก สองครับ
ครับผมมื้อนี้ อ่าพี่เอ็ดดี้ครับเจ้าของฟาร์มเฮาเจ้าของคอกเฮานะครับจะพาพี่น้อง เอฟ ซี เฮามา อ่าชมแม่พันธุ์ควายงามครับพี่น้องครับสายพัฒนา นะครับเดี๋ยวก่อนเดินครับเอ็ดดี้ครับขออนุญาตมาสอบถามประวัติของเอ็ดดี้ก่อนเนาะ
ครับ
ก่อนที่จะ เข้าสู่วงการเลี้ยงควายนะครับ อ่าเฮาเฮ็ดหยังมาก่อนครับเอ็ดดี้บอกพี่น้องกันนะครับ
ก็ ผมก็รับราชการทหารแหละครับ ก็เพิ่งมาจับควายได้เมื่อปีที่แล้วครับ กับปีนี้ก็ครบหนึ่งปีพอดีครับ
อ๋อ
ครับนำเขามาปีแรกก็เขามาก็สามโตครับ
ครับ
ปีแรก มาตกมาปีนี้ก็ได้เพิ่มมาตัวหนึ่งก็ได้สี่โตพอดี ครบหนึ่งปีครับ
ครับผม เฮานำเข้ามาเทื่อแรกนี่ครับเอ็ดดี้เป็นสายพัฒนาเลยบ่ตัวใดตัวใดควายเฮาตัวแรกครับ
ครับนี่ควายตัวแรกครับแม่ทองพูน
โอ้แม่ทองพูนควายตัวแรกเขาเลย
ครับควายตัวแรกเลย
ครับผมเดี๋ยวก่อนเบิ่งความงามเพิ่นครับพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามเอ็ดดี้
ครับ
รับราชการอยู่อ่าไสครับเป็นทหารอยู่ประจำการอยู่ไสครับเอ็ดดี้ครับ
ครับผมเป็นทหารอยู่ประจำการอยู่ไอ้ค่ายหนองสำโรงค่ายสนามกอล์ฟครับค่ายเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์
โอ้ ครับผมแสดงว่ารับราชการหรือว่า เป็นวัยรุ่นยุคใหม่ครับผมเป็นงานรับราชการพร้อมนะครับเป็นทหารแล้วก็เลี้ยงควายพร้อม
ครับผม
ครับเอ็ดดี้แบ่งเวลาอย่างไรครับในการดูแลควายเฮาครับ
ก็ การแบ่งเวลาของผมก็ มือว่างนะครับมือว่างก็จะเป็นห่วงวันหยุดครับผมก็จะมีเวลาเต็มตัวในการเข้ามาดูแลการเลี้ยง
ครับ
ต่างๆนะครับ ช่วงวันทำงานผมก็มีพ่อกับแม่ครับคอยได้เบิ่งให้เบิ่งแย่ง
ครับผม ว่าตัวนี้ก็เป็นควายตัวแรกเข้า
ครับ
นะครับเยี่ยมเข้าได้แล้วปีหนึ่งเนาะ
ครับผม
ครับไปเชิญนี้ครับมาเบิ่ง ความงามประวัติเราก่อของแม่แม่ทองพูนเนาะตัวนี้ครับ
ครับแม่ทองพูนครับ
ครับผมเราก่อมาเป็นไงครับอ่าเอ็ดดี้ครับ
เอ่อแล้วก็เพิ่นนี่เพิ่นเป็นลูกเจ้าหมูบ้านสวนครับของกมลฟาร์มอยู่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
โอ้ยจังหวัดเชียงใหม่
ครับ
ครับผม แล้วแม่เพิ่นเป็นเล่าไดครับ
แม่เพิ่นเป็นสายอุทัยครับ
แม่สายอุทัยครับพี่น้องครับ
ครับ แม่หางขาด แม่เพิ่นซื้อแม่หางขาดเจ้าของแม่เพิ่นก็เป็น
อ๋อ
เอ่อของเสี่ยเอกบุรินทร์บันผือครับ
อ๋อครับผม
ครับ
เอกสุรินทร์บ้านผือเขานี่ป่ะครับ
ใช่ครับ
บ้านผืออุดรเขาเห็นป่ะ
แม่นครับ
ครับผม ตัวนี้อายุเพิ่นหลายปานใดครับ
ตัวนี้ มาเดือนนี้ครบสามปีพอดีครับ
สามปี
ครับ
ส้นสูงครับ
ส่วนสูงเพิ่นนี่ร้อยสี่สิบเก้าบวกครับ ตอนนี้เพิ่น
อย่างว่ายังไปได้ได้อีกไกลครับพี่น้องครับอายุสามปีส้นสูงร้อยสี่สิบเก้าครับ
ครับ ครับร้อยสี่สิบเก้าบวก
เอามาเท่านี้ครับความงามลักษณะเด่นของแม่ทองพูนเฮาครับ
ผมก็มักนะครับอ่างเพิ่นใหญ่ นะครับหน้าเพิ่นก็สวย ตาแต้มแก้มจ้ำนี่ครบมาเบิดเลยครับ
มาเบิดเลยชัดเจนเลยครับพี่น้องครับ
ครับถ่าย บักนาวตัดครับถ่ายกาเด่น อ่างเพิ่นก็ใหญ่นะครับ
ครับผมหน้าตาสวยเนาะ
ครับผม
ที่สำคัญหลักๆครับหน้าตาสวยเบิ่งง่ายครับงามครับ
ครับ
ว่าเป็นนางงามอีกตัวหนึ่งเลยครับ นี่ครับเอิกบักพร้าวกันใหญ่ขนาดเลยครับ แข้งขากีบเล็บงามครับ กีบเล็บงามสวย ช่วงลำตัวเพิ่นยาวเนาะยาวครับ
ครับผมเงา
ยาวครับ นี่ครับพี่น้องครับ แล้วตอนนี้สถานะท้องมันเป็นยังไงครับเอ้าผสมได้ปะ
สถานะวะครับเดือนนี้เข้าเดือนที่หกครับสถานะทองยกจูเนียร์ครับของ
โอ้
เสี่ยเกียรติศรีหาสมบัติครับ
ผสม ผสมกับ เจ้ายกจูเนียร์ไว้
ครับ
กับของพี่เกียรติเนาะ
ครับ
นี่ครับ
ของพี่เกียรติครับ
ตอนทักกันไปนะครับศรีหาสมบัติฟาร์มครับผมพี่น้องครับ คนดังในวงการเฮาครับ ยกจูเนียร์กับพระธรรมดาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรอชมผลงานเลยเร็วๆนะครับพี่น้องครับรอชมทายาทของเจ้ายกจูเนียร์เลยครับ ห้องผสมจริงป่ะครับ
ครับผสมจริงครับ
ผสมจริงเลยเนาะ
ครับผม
ว่าฟาร์มเฮากับฟาร์มพี่เกียรติกับบ่ไกลกันเนาะประมาณจะกิโลครับจากพี่เกียรติ
ครับ ก็ จากตรงนี้ไปหาฟาร์มเสี่ยเกียรติกับประมาณเกือบสี่ร้อยเมตรครับ
สี่ร้อยเมตรบอดโลครับพี่น้องครับ
ครับ บ่ฮอดโลครับ
บอกง่ายเพราะว่าเป็นบ้านเดียวกันนะครับอันนี้คือที่ตั้งฟาร์มเฮานี่ก็อยู่บ้านพังงูครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับ ครับไปยุ่งเยื้องกันนี่แหละครับ
วันนี้บ่าวโทน มาเยี่ยมมายามน้องชายเพิ่นครับผม มีโอกาสมาอัปเดตมา ถ่ายทำความงามนะครับแม่แม่ทองพูนครับพี่น้องเฮารับชมครับพี่น้อง นะครับ ตาสวยครับผมอีกตัวหนึ่งเลยครับตัวนี้อนาคตไกลครับ ตัวนี้แผนพัฒนาครับในใจเฮาครับ อนาคตเฮาแม่ ทองพูนตัวนี้ครับเฮามีแผนจังไดครับ
แผนของผมก็ว่าอยากเอาไปเป็นเป็นแม่บล็อกไปก่อนนะครับแม่บล็อกประจำคอกของเพิ่น ครับเป็นควายตัวแรกก็เลยฮักเพิ่นหลาย
ครับผม
นะครับบ่ไปทางอื่นล่ะ
ครับ นิสัยเพิ่นเป็นไงครับ
นิสัยเพิ่นเพิ่นเชื่องตัวครับเพิ่นฮู้
เชื่องหู้
ครับ
นิ่งขนาดเลย
แม่นครับ
ครับ แล้วเรื่องอาหารการกินมันเป็นไงครับ
อาหารการกินก็ให้กิน
เฮา
ตามธรรมชาติครับ หญ้าฟางน้ำแดดอาหารข้นแน่ ล่ะครับ
อาหารคน บำรุงเพิ่นเนาะบำรุงร่างกายเพิ่นครับตัวนี้กำลังมีทองครับพี่น้องครับ
ครับผม
โอ้นิ่งขนาดครับพี่น้อง ถือว่าเป็น แม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ ความงามอีกตัวหนึ่งที่น่าติดตามเลยครับ แต่ว่าเอ็ดดี้บอกว่าตัวนี้จะเก็บไว้พัฒนาเนาะ
ครับผม
ครับผมรอชมรอเบิ่งผลงานรอชมทายาทเพิ่นครับ เนาะ มันนี้ก็ มาเปิดคอกเปิดฟาร์มเฮาครับผม พี่น้องผู้ใดสนใจอยาก มาชมมาเบิ่งตัวจริงครับว่ามาได้เนาะ
ครับผมมาเลยเด้อครับ
มาแลกเปลี่ยนแนวคิดครับพี่น้องครับ
ครับ
ไปบ่ถือป้าบ่ถือก็โทรหาเอ็ดดี้ครับเบอร์โทรเอ็ดดี้เบอร์ใดครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่งครับ
ศูนย์หกศูนย์
ศูนย์หกศูนย์
ศูนย์สามหกสองครับ
ศูนย์สามหกสองครับพี่น้องครับ ออกจากสี่แยกหนองหานมา
ประมาณสิบห้าโลครับ
ประมาณสิบห้าโลครับอยู่บ้านพังงูเลยครับผม
ครับ
ตัวนี้บ้านเฮาลานเฮานี่เป็นอู่ซ่อมพร้อมเนาะ
แม่นครับเป็นอู่ซ่อมรถครับโชควชิระอะไหล่ยนต์ครับ
อู่ใหญ่ โชควชิระอะไหล่ยนต์ครับพี่น้องครับ นะครับ โซนนั้นครับผมพี่น้อง ตรงข้ามนี่ก็จะเป็นคอกควายเฮาครับผม เดี๋ยวไปเตือนเดี๋ยวขออนุญาตมา สอบถาม เซียนใหญ่เป็นครับผม
เอ่อ สำหรับตัวนี้นะครับมีเห็นชัดกว่าหมู่ก็ คือส่วนลึกครับลึกหนา ตัวเอิกบักพร้าวเพิ่นครับ ลึกในส่วนลึก แล้วก็หนึ่งจุดเด่นที่ของเพิ่นก็คือหางครับไปเบิ่งหางกันเลยครับหางยาวเกือบสิ เกือบสิถึงพื้นแล้วพี่ <laughs> ใกล้แล้วครับ เบิ่งหางเพิ่นครับ เกือบถึงนิ้วก้อยครับน่าจะถึงแล้วมั้งครับถึงแล้วครับนี่นิ้วก้อยหมดแล้วครับ ครับ ถึงนิ้วก้อยแล้วครับ เกือบจะลากพื้นแล้วเว้ยหางเงางามครับครับครับจุดเด่นเพิ่นครับเด่นเพิ่นก็คือหางกับส่วนลึกของหน้าไหล่กว้างครับไหล่เพิ่นนะครับส่วนไหล่เพิ่นเพิ่นได้ลึกครับ
งานเลยเนาะ เป็นลักษณะควายงามควายไทยเขาเลยเนาะครับ
ครับ ครับควายงามใหญ่ครับเป็นเป็นลักษณะคือโครงสร้างควายเป็นโครงสร้างควายใหญ่ครับส่วนส่วนลึกเพิ่นมาก่อนหมู่เลยครับหลังเพิ่นก็หนาดี อ่าวท้องเพิ่นก็อ่าวท้องหนูนี่ก็สวยคือลำตัวเพิ่นสิยาวคันได้ได้ท้องหนูเพิ่นสิยาวคันท้องเรือสำเภาเพิ่นสิเพิ่นสิสั้นแต่ว่าเพิ่นสิหนาคันท้องเรือสำเภาแต่นี่เพิ่นได้ท้องหนูเพิ่นสิยาวทรงมาสมส่วนครับผม ต้นหางก็งามครับผม ต้นหางงามหางยาวที่ผมผมเห็นสะดุดตาที่แรกก็คือหางเพิ่นแหละครับ ส่วนที่เด่นที่สุด หาง แล้วก็ส่วนลึกครับเพิ่นได้ลึกลึกตรงนี้ครับเพิ่นว่าลึกลึกหม่องใดลึกครับนี่ครับนี่ครับส่วนนี้ครับเห็นหน้าคือยังควายควายมันจะหนาจนฮอดพี่เลยครับส่วนลึกครับ เพิ่นเพิ่นได้ลึกครับเอาท้องเพิ่นเพิ่นเป็นท้องหนูท้องหนูท้องขาวมันมันสิเป็นลำตัวยาวครับควายสิลำตัวยาวครับ
นะครับมีควัน
ครับผม
ดีป่ะครับจุดใดนะ
ก็ตัวนี้ก็มีขวัญขวัญไอ้เขาเอิ้นขวัญหาบเงินหาบทองครับกูน่ะขวัญไทยนี่เพิ่นขวัญอยู่ข้างหลังนี่คือคืออูเขาอูน้ำเพิ่นบ่ได้ตกสวงคันตกสวงเพิ่นเอิ้นขวัญเราแตก ตัวนี้เพิ่นมีขวัญ มีมีหาบมีหาบเงินหาบทองมีอูเขาอูน้ำครับผม ส่วนใบหูเพิ่นนี่ขึ้นบ่เนาะตัวนี้ ใบหูบ่ได้ขึ้นครับ ตัว เอ่อ ขวัญเขาเอิ้นขวัญสีดาทัดดอกไม้คือขวัญมหาเสน่ห์อยู่นี่ ครับผม ส่วนหน้าตาเพิ่นก็สวยครับดูเข้คมดูดีครับ บ่พลาดนะครับตัวนี้เพิ่นถึงว่าหน้าตาเพิ่นดังคมดีครับ
ดังคมดีเนาะ ครับอนาคตไกลเนาะ
เพิ่นก็มีครับมีขวัญสองข้างทางหน้าผม
ครับ
<coughs> ทุกอย่างอัตลักษณ์ชัดเจนควายไทย เด่นครับ ครับผม เป็นแม่บอกนี่คิดว่านี่ ควายเงินล้านก็อยู่ใกล้ๆมือนี่แหละครับสูง แต่แต่ร้อยห้าสิบแล้วครับวัดกันมื้อเช้าวัดกันเลยนี่ก็แต่แต่ร้อยห้าสิบละ ร้อยสี่สิบเก้าครึ่งละ <laughs> มีบวกละ เงางามครับได้ได้ได้สมส่วน ก็บ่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 ผิดหวังที่ว่าสายตาเพิ่นเรียกเข้ามานี่ก็ถือว่าถึงเติบ เป็นแม่บอกควายงามเฮาได้ ชนิดไอ้ได้อีกตัวหนึงครับแม่บอกควายงามแม่บอกควายใหญ่ นี่นะครับ การพัฒนาควายนี่ตกไปจังซี่ภูมิใจครับผู้เลี้ยงก็ภูมิใจกันกันควายมันออกมาลักษณะนี้ครับ ผู้ผลิตก็ต้องภูมิใจเพราะว่าก็เฮ็ดควายได้งาม ครับผม
โอเคครับผม ครับผมขอบคุณพี่ตาครับ ครับ ทีนี้ครับพี่น้องหลังจาก ที่เบิ้งแม่ทองพูนเนาะครับ แม่พันธุ์ควายงามแม่คอแม่รักเฮาครับพี่น้องครับ อ่า พี เอส ดี ครับจะพาพี่น้อง เอฟ ซี เฮา ชมพ่อพันธุ์ดาวรุ่งสายพัฒนาได้ยินข่าวว่าเป็นทายาทของเจ้าสั้นครับพี่น้องครับทายาทเจ้าสั้นครับผม
อ่านะครับ
นะครับดาวรุ่งอีกตัวหนึงครับที่น่าติดตามครับผมพี่น้องเดี๋ยวตามมาชมครับ เดี๋ยว ขยับมาสอบถามประวัติเราก่อเพิ่นเนาะตัวนี้ครับ ครับผมเอ็ดดี้ครับแนะนำพี่น้องนะครับตัวนี้เพิ่นซื้อยังครับ
ครับตัวนี้เจ้าเจ้าพุลานครับ
เจ้าขุนล้าน
เจ้าพุลานครับเป็นลูกของเอ่อ เจ้าสั้นครับแม่เพิ่นกับแม่น้อย นะครับแม่น้อยก็สายอีสาน
ไม่น้อยสายอีสานแต่ว่าพ่อเจ้าสั้นเนาะ
ครับ ครับ
ครับผมอายุครับ
อายุตอนนี้ก็สิบสามเดือนครับ
สิบสามเดือน
ครับ
ครับแต่ว่าปีกับเดือนหนึ่งครับพี่น้องครับ สิบสามเดือนครับผม ส่วนสูงหลายปานใดครับ
ส่วนสูงนี่ พี่ตักเพื่อนวัดเมื่อเช้านี่ก็ ร้อย สามสิบแปดสามสิบเก้าเลยล่ะครับ
ร้อยสามสิบแปดร้อยสามสิบเก้าครับผมโอ้ หน้าตาล่อครับพี่น้องครับ แข้งขาดีเนื้อหนังดีครับ
ครับ ขาเพิ่นใหญ่
เตรียมขั้นคือขาเพิ่นครับพี่น้อง
ครับขาเพิ่นใหญ่ดีขนาด
อ่าขาเพิ่นใหญ่ตรง คอขาต้นขาแข้งเพิ่นนะครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ ใหญ่ขนาด ว่าเป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งครับที่อนาคตไกลครับ เจ้าขุนล้านครับผม แม่เพิ่นนี่ก็เป็นตัวใดครับ
แม่เพิ่นโตพุ่นครับ
ตัวที่เฮากำลังอัน
กำลังอาบน้ำอยู่ครับ
อาบน้ำเหมือนเพิ่นเนาะนั่นเป็นแม่แม่เพิ่นครับเป็นแม่เจ้าขุนล้าน
แม่นครับ ครับแม่เจ้าคุณล้าน
ครับนำเข้ามาพร้อมกันนะบ่
ครับมาพร้อมกันครับ
แสดงว่ามามาเป็นมาเป็นไอ้โคมเลยบ่ครับ
มาเป็นโคมครับ
แม่ลูกเลยเป็นโคมเลยครับ
ครับมาโคมแม่ลูก
ตอนนั้นเขามานี่เพิ่นอายุรับไปได้ครับตัวนี้ครับ
ตอนนั้นเอาเขามาเพิ่นอายุประมาณ
ขุนล้านเฮา
เดือนหนึ่ง ครับประมาณหนึ่งเดือน
อืมแสดงว่ายังยังตัวยังน้อยๆตัวนี้เนาะเดือนหนึงครับพร้อมลูกเลยครับ
ครับ
เป็นพัฒนาการเพิ่นครับพี่น้องครับ หนึ่งปีครับหนึ่งปีกับหนึ่งเดือนผ่านไปครับพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์ในอนาคตเลยครับ เรา แผนอนาคตเฮาครับ พ่อพันธุ์ตัวนี้เฮาเป็นไงครับเฮาคิดแบงไดครับเอ็ดครับ
ตัวนี้ครับผมก็อยากเอาไว้ประจำคอกนะครับเป็น พ่อพันธุ์คุ้มฝูงอยู่ในคอกแหละครับ
โอ้ถ่ายดีครับ
ครับ ถ่าย ถ่ายงาม
ถ่ายดี ต้นหางใหญ่ครับผมพี่น้องครับ
ครับ
ต้นหางใหญ่ ไปเทื่อนพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเบิ่งแล้วไปเทื่อมักจะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์เนี่ยครับในอนาคตเฮาเนี่ย
ครับคุยคุยกันได้ครับ
คุยกันได้เนาะ
คุยกันหน้าคอกเลยครับ
อ๋อมาชมตัวจริงก่อนครับพี่น้องครับ
ครับมาชมตัวจริง
ชมตัวจริงมาคุยต่อรองกันจ้ะพี่ครับเรื่องราคงราคาครับ
ครับ
ตอนนี้บ่าวโทนก็จะถ่ายความงามให้พี่น้องเฮารับชมก่อนครับ ว่าเบิ่งแล้วตัวนี้อนาคตไกลครับ เราก่อดีครับพี่น้องครับ ทายาทเจ้าซันครับผม ทายาทเจ้าซันเลย อีกบ่โดนจักหน่อยนี่ก็สามารถที่จะผสมได้แล้วแม่นบ่
แมนครับ
ครับโดยทั่วไปนี่ก็สิประมาณสักสองปีครึ่งเนาะ
แมนครับประมาณสองปีครึ่ง
ครับประมาณสองปีครึ่งครับ มาโดนครับหน้าเขา ดีครับหน้าตาล่อพร้อม แต้มชัดเจนเลยเดี๋ยวมาสอบถาม เซียนใหญ่เพิ่นครับผม นี่ตาครับ
ครับผมพี่
ทางกลุ่มเครือข่ายเฮาครับหนองหาน
ครับ
ใช่ว่าครับบอกพี่น้องนะครับ
โอ้ ผมตัวนี้เนี่ยเห็นเห็นเตะตาก็โมคือเล็บกับขาเพิ่นครับ ผมสังเกตหลายตัวแล้วเพราะว่าเดี๋ยวก่อนที่ต้นที่เขาไปเปิดในตัวไอ้แข้งขาคือกันมากครับมากคือกันเป๊ะเลยครับ เล็บเพิ่นจะงามครับเล็บจิกดีครับเป็นเป็นเล็บกระปูอะพี่ครับเล็บสวยขาสวยขาเลี้ยวงามเสมอกันเป๊ะเลยครับ ครับ เพราะว่า จะว่าหน้าว่าหลังครับขาเล็บเล็บเพิ่นนี่งามครับประเภทเพิ่นนี่คือเด่นคือจุดขาเพิ่นงามครับ ขาเรียวงามครับผม เดี๋ยว พูดถึงว่า ลักษณะจังซี่นี่ยามเพิ่นยืนเพิ่นก็สง่ากล้วย แล้วก็เนื้อหนังเพิ่นก็ บ่ขี้ลายครับ มาดีอยู่ครับเห็นอ้ายเพิ่นแล้วนี่มาเห็นตัวนี้ก็โอ้ น่าจะไปสู้ซีกันล่ะครับกับอ้ายเพิ่นอ้ายเพิ่นก็คือเจ้ากัปตันครับผมครับ
ตันครับ
ของไอ้พ่อการครับผม
ตรงไม่ธรรมดา
แล้วก็เพิ่นแบ่งไปทางนครสวรรค์ไปแล้วครับอืม
ไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผมถึงมาเห็นน้องเพิ่นตัวนี้ก็โอ้ หน้าเขาเพิ่นก็เปิดดีสวยครับตัวนี้
งาม
ครับหน้ารอ
ครับพี่น้องครับหน้าตาเป็นไกลๆครับ
ครับ อืม หน้ารอครับเขาเปิด เขาไปพูดถึงว่าควายตัวนี้ก็ยังบ่ทันได้ผ่านการฝึกกันนั่นเนาะครับแต่จังน้อยคันน้องฝึกกันก็สินิ่งกว่านี้
แม่นครับ
แต่ว่าบ่ผิดหวังครับผู้ใดมาก็ลองเข้ามาติดต่อเบิ่งคันเพิ่นหาคาเพิ่นใจใจอ่อนเพิ่นก็ว่าเพิ่นจะไว้เป็นพ่อพันธุ์ล่ะแต่ว่าเบิ่งนี่มันมันสิพันธุ์ได้โดนบ่ครับ ที่เด่นๆก็คือขาเพิ่นล่ะผมโอ้มักมักงามเล็บเล็บงามครับพื้นฐานเพิ่นดีครับตัวนี้บอกเลยว่าพื้นเพิ่นมาก่อนเลยที่เหลียวเห็นคือพื้นพื้นฐานแต่ตัวอื่นเฮาเติมต่อได้หมดแต่ว่าฐานเพิ่นนี่มาแล้วครบองค์ประกอบนี่งาม มักมักส่วนที่เป็นเป็นฐานเพิ่นดีแข็งแรงดีครับพ่อพันธุ์ตัวนี้ครับ บางช่วงนี้เพิ่นก็เป็นหนุ่มน้อยยามมันสิเริ่มสิจับสัตว์ได้แล้วนี่มวยบ่ค่อยกินหญ้าก็เริ่มสิจะหูบแน่หน่อย <laughs> เพิ่นตามตามกิน แต่มีควายจับสัตว์นี่ก็กินหญ้าบ่กินหญ้าแล้วครับช่วงนี้ ครับผม
ตัวนี้ก็แม่เพิ่น
ครับผมพี่น้องครับมาเบิง แม่เพิ่นครับ แม่ของเจ้าขุนล้านครับพี่น้องครับแม่นี่ซื้อยังครับ
แม่นี่แม่น้อยครับ
แม่น้อยครับผมพี่น้องครับ
ครับสายอีสาน
เดี๋ยวเราอีสานเนาะ
ครับ
โอ้แต่ว่าเขาครับพี่น้องครับงามขนาดเลยโครงสร้างดีครับใหญ่ครับ เอาทองหนาเลยครับ โครงสร้างใหญ่งามเลยครับตัวนี้ครับ บ่งบอกถึง แม่พันธุ์ที่ให้ลูกดีครับใจลูกดีครับพี่น้อง ครับถ่ายงาม นะครับ ตอนนี้อายุร้ายไปไหนครับแม่พันธุ์เท่าตัวนี้
แม่นี่หกปีครับ
หกปีครับผมพี่น้องครับ
ครับหกปี
ตอนนี้สถานะท้องเป็นไงครับ
สนาทองทองยังว่างอยู่ครับตอนนี้ครับ
ท้องว่างเนาะ
ครับ
ครับผมล่อผสม พอพันธุ์ไหนเนาะครับคิดไว้ในใจเฮา
ตัวนี้ว่าจะล่อผสมของยกจูเนียร์ครับ
อ๋อ ของยกจูเนียร์ครับของพี่เกียรติครับผมพี่น้อง สีหาสมบัติฟาร์มครับใกล้ๆนี่แหละครับ อันนี้มาพร้อมกันกับลูกชายมันเลยเนาะตัวนี้ครับที่เขาประจำการเฮาครับในต้นคลิปครับพี่น้องครับต้นคลิปเฮา
ครับ มาพร้อมกันครับ กับลูกชาย
นะครับแม่น้อยครับ ถือว่าเป็นอีกตัวหนึงครับ แม่พันธุ์ตัวหนึงเลยที่โครงสร้างดีครับงามครับ นี่ครับ ตัวนี้เอ็ดมักจังไดครับแม่นี่ครับงามจังไดครับ
ตัวนี้วะครับผมมัก ผมมักข้างเขาเพิ่น หน้าสวยอ่างไง
ครับ
ครับเลิกเงา ท้ายก็ดีนะครับผมมักแม่นี่
ถ่ายดีเนาะเออบักพร้าวใหญ่ครับ
ครับ
โครงสร้างดี เป็นควายเราเก่าก็ว่าได้เนาะ
แม่นครับ
ครับที่ที่หาชมได้ยากแล้วครับควายโบราณเฮาครับพี่น้อง คาดว่าตัวนี้ก็จะเก็บไว้เป็น แม่บอกเขาเนาะอยู่ฟาร์มเฮา
แม่นครับ
ครับน้องครับมาชมสมาชิกแม่ฟาร์มเฮาครับอีกตัวหนึงครับผม แม่สาวน้อยครับ แม่นี่เราก่อได้ครับผมลูกสาวตัวใดเนาะเนี่ย
ลูก ตัวนี้พอมันเป็น พ่อพันธุ์ไอ้ดาวรุ่งครับซื้อดาวรุ่งของสายกลมครับ
อ๋อครับผม
ครับตอนนี้ก็
อายุ
พ่อพันธุ์ก็ บ่อยู่แล้วนะครับเสียไปตั้งตั้งโดนแล้ว
ครับผม เสียโดนเติบแล้วเนาะ
ครับแม่เพิ่นกับแม่กระสอบของเสี่ยเอกบุรินทร์บันผือครับ
อ๋อครับผมอายุครับ
อายุตอนนี้ประมาณสิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือนส่วนสูงครับ
ส่วนสูงนี่ผมบ่ได้วัดจักเทื่อนะครับประมาณร้อยสามสิบกว่านี่แหละครับ
สามสิบกว่านะ
ประมาณนี้แหละครับ
โอ้ยาวครับพี่น้องครับตัวนี้
ครับ
ครับเอ็ดมักจะได้ครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้มันยาวไหมครับพี่ มันยาว ข้อจับดีนะครับ ขวัญเพิ่นก็งาม กกหางก็ใหญ่ ทางเขาก็ดีนะครับ
กกหางใหญ่ ถ่ายดีถ่ายงามครับพี่น้องครับ
ครับ
ถ่ายงาม ครับ หน้าสวยครับอันนี้นำเข้ามาตลอดยังครับ
เอ่อตัวนี้นำเข้ามาได้ประมาณ เกือบสองเดือนแล้วครับ
อ๋อเกือบสองเดือนแล้ว แต่พี่น้องเขาสนใจเด้เดี๋ยวเขาจะแบ่งไปพัฒนาเนี่ยเขาเขาเปิดแบ่งนะบ่ครับตัวนี้
ก็สนใจก็มาคุยได้
หลังไม้
นะครับกับหลังไมค์เลยครับ
หลังไม้ครับพี่น้องครับอันนี้เราทดสอบตามให้แล้วครับ พี เอฟ ซี กำลังมองหา
ครับ
อ่าแม่พันธุ์ควายงามครับหรือว่า อยากได้ควายไปพัฒนาเนาะครับผม พี่เอเพิ่นเปิดแบ่งให้พี่น้องเขาครับผมแต่ว่าเรื่องราคานี่ หลังไม้ครับผมโทรมาสอบถามได้ครับ ตามที่เบอร์โทรครับใต้คลิปครับผม ครับ เดี๋ยวถามพี่ตากลับไปแทน
สูงแล้วก็ยาวควายตัวนี้ครับเป็นควายสูงยาวเป็นแม่สาวที่สูงยาวเพราะว่า ขนาดอายุส่ำนี้เพิ่นมาฮอดร้อยสามสิบกว่าๆน้อยๆนี่ครับถือว่าเก่ง ครับความสูงเพิ่นที่เห็นแหละครับเพราะว่าเห็นโครงสร้างอันอันอันอนาคตนะครับคิดว่าในสายตาว่าบ่พลาดร้อย แต่ร้อยห้าสิบได้มีแท้ครับควายเรา ครับผมเพราะคนสูงครับ แต่ว่า ส่วนอื่นก็พอใช้ได้ครับหางก็บ่ได้เขิน ครับงามดีอยู่ครับเดี๋ยวนี้ควายก็ยังเป็นควายน้อย เอ่อมิติก็ยังออกบ่ทันหลายเพราะควายเพิ่งจะถึงจะจับปีเนาะปีกว่านี่เนาะปีนิดๆอืมก็เลยยังยังมองมองไอ้แต่ว่าที่เห็นชัดก็คือความยาวกับสูงครับเห็นแท้ครับยาวสูงนี่เห็นแท้ครับควายตัวนี้รอเพิ่นขึ้นมาเต็มสาวจังหน่อยนี่ก็มิติเพิ่นก็ออกมาอีกอีกรูปแบบหนึ่งครับผมก็งามใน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 รูปแบบของเพิ่นนะครับเพราะว่าควายสูงผมมักควายสูงบ่ผิดหวังครับตัวนี้มามาดีแท้ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับเอ็ดดี้ครับก่อนจบคลิปจบรายการเฮาครับผมอยากให้เอ็ดดี้ครับฝากถึงพี่น้องเกษตรกรเฮานะครับบ่ว่าสิเป็นมือเก่ามือใหม่
ครับ
นะครับอยากให้เอ็ดดี้เชิญชวนพี่น้องวัยรุ่นเฮาครับหันมาเลี้ยงควายหลายขึ้นกว่าว่าเลี้ยงควายแล้วมันดีอย่างไรครับผมฝากพี่น้องนะครับ
ก็ ก็การเลี้ยงนะครับ ผมกับมือใหม่คือกันนะครับการเลี้ยงบ่ถึงปีนะก็เลยอยากเชิญชวนนะครับเพราะว่าวัยรุ่นอาจจะมีแนวคิดที่พัฒนาให้ควายไทยเฮานี่มีสายขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นการพัฒนาบ่ว่าจะเป็นควายพื้นบ้านนะครับ หรือควายเนื้อต่างๆให้อยากให้พัฒนาขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นระดับโลกหรือระดับประเทศก็ได้ครับก็บ่ได้จำกัดความคิดนะครับว่าบ่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นหรือผู้เฒ่าอิหยังก็ช่างนะครับ มันบ่จำกัดความคิดของคนนะครับ
ครับ
การเลี้ยงการพัฒนานะครับ มันก็เลี้ยงบ่ยากนะครับ การเลี้ยงควาย
ครับผม
ก็มีว่าแต่มีหญ้ามีหม่องให้มันนอนก็โอเคแล้วครับ ในการพัฒนานะครับ
ครับผมเลี้ยงบ่ยากเนาะ
ครับ
ที่สำคัญคือเลี้ยงแล้วนี่อีกบ่โดนนี่ก็เราสามารถที่จะแบ่งปันและก็สามารถที่จะสร้างรายได้เราได้เนาะ
ครับผม
เพราะว่าช่วงนี้กระแสก็กำลังมาดี
ครับ
นะครับพี่น้องครับว่าง่ายคือในยุคในยุคโควิดนี่เนาะ
ครับผม
ครับอาชีพแต่ก่อนก็คืออาชีพเลี้ยงควายครับพี่น้องครับเป็นอีกอาชีพหนึ่งครับที่น่าจับตาที่น่าสนใจครับ
ครับ
ที่น่าจะเอามาเป็นว่าอาชีพเป็นอาชีพหลักก็ได้หรือว่าอาชีพเสริมก็ได้นะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับผมได้เบิร์ดครับพี่น้องครับ
ครับผม
ดีเบิร์ดเลยครับครับผมเอามานี่บาทนคนโกครับจากช่องอีสานบ้านนาพาเลาะก็ขอบคุณอ่าพีเอดีหลายครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
ที่อนุญาตให้ไปเยี่ยมชมนะครับเปิดฟาร์มชมแม่พันธุ์ควายงามเฮาแล้วกับพ่อพันธุ์ดาวรุ่งสายพัฒนาเฮานะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องบ่าวโทนที่ให้ให้กำลังใจมาโดยตลอดครับผม เอฟ ซี พี่น้องผู้ใดสนใจอยากให้บ่าวโทนไปถ่ายถ้ำนะครับเปิดคอกเปิดฟาร์มหรือว่าเปิดตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ควายงามเฮานะครับก็ติดต่อหาบ่าวโทนได้ครับพี่น้องครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ สาม แปด เก้า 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 ครับหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้ครับผมพี่น้องครับครับผมพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับขอบคุณครับพี่เอ็ดดี้ครับ
ครับ
ขอบคุณครับอันแฟนซื้อยังก่อนนะ
เอื้อยครับ
ขอบคุณครับครับผม